มาเกี่ยวกับนกฟอร์พัดในบ้านแล้วนะครับ มาดูตัวแรกกันนะครับ ตัวแรกมันชื่อว่าสติ๊กแต่มันอยู่นี่ เนี่ย มันชอบบินไปมาอยู่เรื่อยเลยนะหยิบไม่ได้แล้วตัวอันต่อไปเลย ตัวต่อไปชื่อว่า ไอ เมือกอันนี้ก็จิกอีก นั้นเอาไอพลอย นี่ครับพลอยเป็นตัวที่น่ารักนะครับ เราสังเกตไอ้เจ้าตัวนู้นกับตัวนี้ ตัวนี้จะ เล็บจะสีขาว ตรงนี้จะสีขาวทั้งตัว เนี่ยจะสีขาว ตัวต่อไป อันนี้คือตัวเมียเพราะว่า ดูข้างหลังจะไม่ค่อยมีสีน้ำเงิน แล้วตัวสีขาวๆเขาเรียกว่าพายนะครับเราจะมาต่อไปเลย โอ้ยโอ้ยไอ้นี่ ตัวต่อไปชื่อว่าเมิร์ฟนะครับ เมิร์ฟจะ สีเล็บจะออกเป็นสี เขาเรียกว่าสีเงินเงินน่ะ นะครับตัวต่อไปชื่อว่าสติ๊ดไอ้นี่เนี่ยเราตั้งแทนนี่ นี่ครับตัวสติ๊ดนะครับ สีจะออกเขียวๆนะครับน้ำเงินน้ำเงินเล็บมันจะออกเป็นเล็บจะสีขาวเขาเรียกว่าตัวพายนะครับ นี่ตัวต่อไปชื่อว่าฟ้าตัวนี้เป็นเพศตัวผู้นะครับ สังเกตได้จากด้านหลัง ด้านหลังจะออกเป็นสีน้ำเงิน แล้วตัวนี้เป็นไม่ใช่พายเป็นตัวเดิมนะคะ เล็บ